ยายยายระวังกิ่งไม้นะครับผม สวัสดีครับ
คนบุรีรัมย์ที่เขา มานี่เลย
โอ้ใช่ไหมครับ
ครับ
ลุง
นักใหญ่เขา
โอ้ป๋าสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ
โอ้ มาแก้บนเหรอ
ครับผม <laughs> งวดที่แล้วจังๆเลยแม่ งวดที่แล้วเก้าเจ็ดเต็มๆเลย งวดนี้เลยต้องมาอีกครับเนี่ย นี่เขาเขาเป็นอะไรกันเนี่ยครับป๋า
มันเข้า เขา คนบุรีรัมย์คนผู้ชายเข้า มานี่เลย
ดูเด้อ เห็นตัวไหนช่วยกันคอมเมนต์มา
ศูนย์
งวดนี้จะได้งวดนี้นะ
วันนี้เรารับเออเออเลยเช่าเลยจ้า
แปด
งวด
ออกชายุเจ้ามูเราหมดติด
มือในจำมือน้องทู
จามาเลยเคยอย่างไรมูหอยเราหมอย จานี่เราหมดเลย นี่เราหมดเลย
นี่เจอจะมือ
เจ้าไม่ต้องเองนี่จะจุแดงเองด้วยตัวเสียวิ่งไงน้อง
โอ้เราตีตาม
ตาตากลองได้เยอะเลยเนี่ย
ตอนนี้มือสั่นเลย สั่นไล่มาไกล
แล้วตาตาตาหมูเลย
แปดแล้ว
แปดหมดแล้วเนี่ย
วิ่งอ่ะจะวิ่งอ่ะ ถ่ายเจ้า
ลูกเลิกเหรอเฮ้ยลูก
นี่เฮ้ยมาไล่ทอง
ถ่ายเจ้าถ่ายถ่าย
ไอ้ทองใหญ่จะได้เองให้ทอง
สาธุเด้องวดนี้ลูกขอตรงๆเหมือนงวดที่แล้ว งวดที่แล้วได้จุดได้เก้าเจ็ดตรงๆเลยครับผม ได้สี่เก้าเจ็ดนะผม เกือบแล้วงวดที่แล้ว
ลูกตอนนี้ลูกเถอะ
ด้วง จ๋า ด้วงจ๋า
กินบัตรเนี่ยเหรอ
ออกมายัง
นะดวง
เนี่ย อ่านี่ด้วงไม่ไหนเนาะ
ดวงไงนี่ แม่เต้ กระเด้อลือไหนเด้อตามตาม
มาจากปีนี้
สองตัวนั้นได้
ได้ดู
ได้
พี่ตู้มันเอาไว้
ตู้ยุบ
มีได้
ไอ้มูนเริ่มหมดแล้วนี่สองตัวแค่นั้นแหละ
ทูบมีเลขสองตัวด้วยเหรอ
มีสาม
ยี่บาง
บางตัวก็มีสามทูบมีสองมีสามเลข
ใน
มีแค่นั้น
ชูนเหรอยายหมดแล้ว
ปีตู้ได้อยู่แต่
สองตัว
ให้สองตัว
แปดหก
เขาให้สองตัวเด้อ
ยมยมชูยม
ยังกระโอย
แปดหก
มีไหม
อย่างไรจะนะ
มีแค่สองตัว
สองตัวเองนี่เหมือนกับใบโพดูอะข้างล่าง เห็นไหม
มีแค่สองตัว
สองตัว ข้างกลมยังใบโพนะยาย
จ้าจ้า
เลขสี่ เลขสี่นู่น
อ้าวยังมีด้วยครับเนี่ยยังมี
เอ้ยเลขเลขอะไรเลข
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาจจะมีสี่อาจจะมีสามตัวจะมือจับ
เลขหนึ่ง
หนึ่งแปด
เอามีเด้อมีเด้อนี่โอ้แต่เลขอะไรเนาะบัดนี้ เลขอะไรเนาะ
ไม่สุดหรือเปล่าสุดแล้ว
แล้วหนึ่งนะ
หนึ่ง
แปดหกหนึ่ง
จ้า
ถ้าไม่หนึ่งก็สี่เนาะเหมือนเลขสี่เนาะ
ใช่ครับ
นั่นแหละเลขสี่อ่ะดูอ่ะ
สี่
เลขสี่มันมีหางด้วยไง
กลับหัวกลับหาง
นั่นแหละ
เอาเด้อ
เลขสี่ แปดหกสี่
หนึ่งมือตัวหนึ่งเถอะ
ไม่ใช่หนึ่งหรอกยายไอ้ทางนี้ดูเอียงไง
อืม
หลานก็ตรลองอายุอายุหลายเจ้าพง
กันพี่ๆทุกคน วันนี้น้องก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะกราบสวัสดีครับ